เอ่อนี่นะครับเป็นหลุมที่เราขุดไว้นะครับ เตรียม ปลูกข่าที่เราแยกมา จากกอนะครับ จากกอเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยเราจะแยกแบบนี้นะครับ แยกให้ได้หลายๆกอหน่อยครับ มากอหนึ่งก็แยกสามต้นสี่ต้นนะครับ แล้วก็ปลูกลงไปนะครับ อันนี้เป็น ชุดที่แล้วที่เราปลูกไปเมื่อน่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เอา เศษใบไม้ใบหญ้า อะไรมาคลุมนะครับห่มดิน ตรงนี้ก็จะเป็นกอที่เราแยกนะครับ แยกเมื่อ น่าจะประมาณเป็นเดือนแล้วครับ ตรงนี้ นะครับ เราแยกก็เริ่มติดแล้วนะครับ ติด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทำแบบเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปเพาะลงถุงให้ยุ่งยากครับ เราเงี้ย แยก ออกมาปลูกได้เลยนะครับ ก็กำลังเริ่มแทง นี่ครับ แทงต้นออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ที่เราแยก รอบที่แล้วนะครับ ที่ฟาร์มเกษตรอีสานเฮาครับ เศรษฐกิจพอเพียงอินทรีย์แบบผสมประสานนะครับ เราสามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัว ผักผลไม้อะไรต่างๆนะครับ ได้นะครับ ด้วยกระบวนการอินทรีย์นะครับ โดยใช้กระบวนการธรรมชาติ ไม่ต้องอพึ่งปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงอะไรนะครับ อินทรีย์สามารถทำได้ครับ พืชผักสวนครัวสวยเหมือนกันครับ กินได้กินแล้วปลอดภัยนะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ สามารถทำได้นะครับ ดูครับ กำลังแตกสวยเลยนะครับ ต้นข่าเราครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ กดถูกใจกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าเราทำฟาร์มเกษตรเราทำเองนะครับ เราก็จะมีองค์ความรู้อยากถ่ายทอดให้ คนที่เริ่มต้นทำเกษตร ใหม่ๆนะครับ บางทีมันมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ระยะเวลาแต่เราสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้นะครับ เอาไปปรับใช้ของตัวเองได้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ